อดีตลบไม่ได้ค่ะ เจนนี่ BLACKPINK โดนขุดเละ เคยเหยียดหยามเพื่อนจนทำร้ายตัวเองค่ะ เรียกได้ว่าตอนนี้นะคะ เจนนี่คิมหรือเจนนี่ BLACKPINK กลายเป็นศิลปินดังที่มีผลงานเพลงติดชาร์ตระดับโลก และเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง หยิบจับอะไรก็มีแต่คนพูดถึงนะคะ ซึ่งล่าสุดค่ะลิซ่าและเจนนี่เนี่ยได้รับการยกย่องให้เป็นศิลปินที่มีอิทธิพลสูงสุดในงานเทศกาลดนตรี Coachella สองพันยี่สิบห้า จากฐานข้อมูลอินฟลูเอนเซอร์ Lefty ค่ะ โดยทั้งสองสาวนะคะได้ปล่อยอัลบั้มเดี่ยวของตนเองในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน โดยเจนนี่นะคะปล่อยอัลบั้ม Ruby และลิซ่าปล่อยอัลบั้ม AlterEgo ซึ่งทั้งคู่ค่ะสามารถโปรโมทผลงานของตัวเองได้อย่างดีเยี่ยม ในงาน Coachella สองพันยี่สิบห้า นะคะทั้งสองได้แสดงสดในฐานะศิลปินเดี่ยวเป็นครั้งแรก การแสดงของสองสาวในงาน Coachella สองพันยี่สิบห้า ได้รับความสนใจอย่างมาก และช่วยยกระดับอิทธิพลของ เคป๊อป ในระดับสากลได้อีกด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามจากความโด่งดังของเธอที่ไม่ว่าทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปหมดนะคะทำให้อดีตของเจ้าตัวที่เคยเป็นกระแสในปี สองพันสิบสอง ก็ถูกขุดมาให้พูดถึงกันอีกครั้งทำเอาโซเชียลเน็ตเสียงแตกเลยค่ะ ตอนนี้ประเด็นฉาวการบูลลี่ของเจนนี่ในโรงเรียนถูกฝังไว้อย่างดี ได้ถูกเผยแพร่ในเว็บบอร์ดเน็ตแพนของเกาหลี ซึ่งได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก หัวข้อดังกล่าวค่ะได้ย้อนไปถึงโพสต์ในปี สองพันสิบสอง ในเว็บบอร์ด Insit ของเกาหลีซึ่งระบุว่าเจนนี่ BLACKPINK ซึ่งตอนนั้นเป็นเพียงเด็กฝึกหัดของ วาย จี Entertainment เคยกลั่นแกล้งเพื่อนในโรงเรียนระหว่างที่เธออยู่นิวซีแลนด์ ผู้เขียนที่ไม่เปิดเผยชื่ออ้างว่าเคยเรียนชั้นเดียวกันกับเจนนี่เมื่อประมาณปี สองพันสิบ และเสริมว่าพวกเธอถูกกลั่นแกล้งและถูกรังเกียจจากเจนนี่และเพื่อนชาวต่างชาติของเธอจนถึงขั้นเคยคิดอยากจะจบชีวิตค่ะ ซึ่งโพสต์ดังกล่าวนะคะยังบรรยายอีกว่าเจนนี่เป็นคนที่ดูถูกเพื่อนเกาหลีด้วยกันเอง พร้อมกับอ้างว่าเจนนี่เป็นคนที่มีบุคลิกที่สามารถทำทุกอย่างให้เป็นไปตามทางของเธอ และไอดอลสาวคนนี้จะขว้างน้ำขว้างผลไม้ขยะและลูกบอลใส่พวกเขาพร้อมกับหัวเราะอีกด้วย ซึ่งคนเขียนกระทู้ดังกล่าวนะคะยังได้แนบหลักฐานภาพต่างๆจากหนังสือรุ่นเพื่อเป็นหลักฐานยืนยันว่าข้อกล่าวหานั้นเป็นเรื่องจริง ในเวลานั้นต้นสังกัด วาย จี Entertainment ไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวใดๆจนเรื่องเงียบไป หลังจากที่ประเด็นดังกล่าวถูกลืมไปนานนะคะ ประเด็นนี้เนี่ยก็ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงอีกครั้ง ส่งผลให้เกิดการถกเถียงกันอย่างหนัก โชคดีที่แม้ว่าจะมีการวิพากษ์วิจารณ์บ้าง แต่ความคิดเห็นส่วนใหญ่ภายใต้กระทู้ใหม่นี้กลับปกป้องเจนนี่ โดยชาวเน็ตชี้ให้เห็นว่าข้อกล่าวหาเรื่องการกลั่นแกล้งนั้นถูกหักล้างไปแล้วค่ะ ในเวลานั้นแฟนๆสังเกตเห็นความไม่สอดคล้องและข้อมูลที่ไม่ตรงกันจากข้อกล่าวหาดังกล่าว และผู้กล่าวหาก็มักจะเปลี่ยนคำพูดอยู่ตลอดเวลาก่อนที่จะลบโพสต์ทั้งหมดออกไปในที่สุดส่งผลให้ตอนนี้นะคะ ชาวเน็ตได้แต่ล้อเลียนเจ้าของกระทู้โดยแสดงความคิดเห็นค่ะ เช่น การกล่าวหานั้นไม่เป็นความจริงเลย ปล่อยเจนนี่ไปเถอะ และบางคนนะคะก็บอกว่าคุณอิจฉาที่เพลงของเจนนี่ติดอันดับชาร์ตขนาดนั้นเลยเหรอ ถึงได้ใช้วิธีสกปรกแบบนี้ เออ เรียกว่าเพลงของสาวเจนนี่นะคะ ฮอตฮิตติดชาร์ตค่ะ โดยใช้เวลาเพียงไม่กี่วันนะคะ เรียกว่าทำลายสถิติเก่าของลิซ่าไปได้ด้วยแหละค่ะ เออ